ความเดิมตอนที่แล้ว
จะเป็นฝั่งลาวแขวงบริคำไซปากซันแขวงบริคำไซ บ้านน้องบ้านน้องไม้เอิ้นครัวคือมันงามบักคักทุกคนบรรยากาศก็ดีบรรยากาศก็ดีก็งามก็เลิศก็แซ่บก็สวย แล้วก็จะเห็นอ้อมรอบด้วยภูเขาฝั่งลาว เจ็บคอฝั่ง บรรยากาศโอ้ยโอ้ยเขาประกาศโตจังสิเด้อทุกคนเอ่ออะไรนะไม่สแกนฝั่งแล้วมาเรามาตรงนี้แล้วนะคะทุกคนแล้วน้องไมค์ก็จะบินเจิดกลับลาว
お前はもう死んでいる。
ว้าว
She was a fairy.
โอ้ยโอ้ยที่ได้ข่าวว่าผิดนี่โอ้ยอย่าเล่นมัวซัวเด้อ
หลังจากที่น้องไม้ได้ต่อสู้ผ่านอุปสรรคหลายอย่าง อี พี นี้น้องไม้จะได้พบเจออีหยังอีกไปเบิ่งนำกัน
วิ่งเวอร์บ่ไหวเฮ้ยอันนี้แมนบอลเขาลงน้ำโขงว่ะน้องไม้ไปเบิ่งก่อน น่าจะแมนว่ะก็มีรถมาหลายทุกคนเขาแบบมานั่งซุ่มแซวกันอ๋อน้อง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 นี่วันลงน้ำโขงได้
ว้าว
แม่นทุกคนเป็นแบบอันนี้นะน้อยนึงลงฮอดน้ำโขงบ่ได้เป็นแบบเป็นสั้นๆเดี๋ยวเราไปลงน้องไม้นึกว่าเป็นคือฝั่งพุ้นแบบลงฮอดน้ำโขงได้แต่ว่าบ่แม่น
ดูมันทำหน้าสิ <laughs> ดูมันทำหน้า <laughs> สภาพ
ไป
จับยัดใส่กล่องแล้วก็แปะเบอร์มึงใส่มันก็ได้แหละบ่ฮอด
คนหลายเนาะทุกคนมองนี่แบบคนนั่งหลาย
Oh yeah.
ก็จะแบบนั่งซุ่มแซวกินเหล้ากินเบียร์ ดีเลย บรรยากาศ ก็มีผู้แซ่บผู้สาวผู้บ่าวผู้หล่อ
ว้าว
<laughs> ผู้แซ่บผู้สาวเฮ้ยผู้สาวบึงกาฬงามด้วยทุกคนน้องไมเห็นโอ้มีแต่ผู้แบบบักงามๆหล่อๆทุกคนเลย แม่นอีหลีบ่ได้แบบตั้งเว้าได้อีหลี
จีบได้ไหม
งามมีแต่ผู้แบบ งามๆผิวขาวๆสวยๆหล่อๆมีแต่ข้อยนี่แหละหายผู้ให้ผู้เดียว
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
ไม่สวยเหมือนหมา
<laughs> เอ้าแล้วข้อยเกี่ยวข้อยเกี่ยวอิหยังวะ ข้อยบ่แม่นคนบึงกาฬนะ เออสมแล้วผู้ให้
แต่คนไม่สวยเนี่ย ใส่ชุดราคาเป็นแสนก็ไม่สวย
สมแล้วผู้ฮ้องผู้ให้ <sighs> กองสั่นไหมทุกคน
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหอะ
<laughs> กองน่าจะสั่นหน่อย ดุกดิกดุกดิกดุกดิก ปาดาดาเด ชาดาดีดาโยโฮ โอ้ยนี่ เห็นดอกอีหยังทุกคน งามเลยนี่ เขาเอิ้นดอกอีหยังดอกไม้ ดอกไม้ป่าว่ะ
Nope.
บ่ฮู้ว่ามันเอิ้นดอกอีหยังทุกคนคล้ายๆดอกหญ้าเนาะ ดอกหญ้าเอาไว้แบบให้งัวให้ควายกินนะ ไม่วะ เฮ้ย ถ้าเขาเด็ดมาหลายๆอันคือสิงามเลยทุกคนเอาแบบไปประดับอะ
ยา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 
เอาไปไซส์อีหยังเขาเอิ้นหยังเกาะ เอาไปไซส์แบบเออ เอาไปไซส์หยังเกาะเอาไปแบบไปไซส์แบบ แจกกันอ่า ก็สิคิดได้ก็ลืมละ แจกันดอกไม้อย่างสิเออเอาไว้งาม งามได้นี่เอาดอกไม้ป่ามาประดับกันทุกคน ดอกไม้ข้างทางอย่างสินี่นี่นี่อันนี้ก็งามเขาเอิ้นดอกหยัง นี่เป็นสีที่แบบงามอ่ะทุกคน ดอกไม้ข้างถนน ที่ไม่มีใครมาเลี้ยวแล ชื่อน้องเลย โอ้ยสิห้องจริงเด้นี่สิห้องไห้อีหลีเด้นี่ แสบตาแม่งอย่างเข้าไป เฮ้ยดอกดอกไม้ข้างถนนทุกคนงามเด้นี่
ว้าว
เขาเอิ้นดอกอีหยังดอกไม้บ่ฮู้ เอาแบบประดับกันเอาเอามาหลายอันหลายแนวแบบมามามาใส่แจกันนะ ก็งามเป็นแบบ แจกันที่ perfect ใช่ปะ
Nope.
ใช่แล้ว <coughs> โอ๊ย เจ็บคอน้องไม้กรีดตอน ตอนหน้าคลิปเมื่อกี้น้องไม้บอกว่าใช่แล้ว กรีดจากบางดังๆเลย กรีดเองเจ็บเอง นักเลงพอ ลุยกันต่อทุกคนเฮาสิไปย่อท่อ Let's go. เฮ้ย อันนี้หมากอีหยังวะ น่าจะเป็นไข่คายวะทุกคน อย่าไปจับ อย่าไปหาจับเอาเด้อ เฮ้ย มึงแม่ คือสิคายเนาะ เอามาแย่ใส่เสื้อเนี่ย โอ้ คือสิอยู่บ่ได้เลย เขาเขาสั่งผู้ใดเขาแค้นผู้ใดทุกคน เอานี่แหละ ไปล้างแค้นมัน <laughs> อ่า เอาไปแย่ใส่เนาะ เอาไปแย่ใส่ผู้อื่น เจ้าของอย่ามาแย่ใส่เจ้าของเด้อ แย่ก็คือสิคันเนาะ คือสินงสินอนบ่ได้ ว่า เอ้ย อันนั้นเขาเขากำลังสร้างทุกคน น่าจะเป็นเออเขาเนี่ยเอ้ยบ่เห็นว่ะ มันเห็นบ่ชัดอะ กล้องมัน กล้องน้องไม้บ่ได้ซูมแบบระยะไกล ซูมแต่หน้าคนงามผู้นี้คนเดียว
หนังหน้ายังกับตีนกบ เอาอะไรมาสวย
อ๋อ ว่าแล้วเป็นตาขี้เดียด <laughs> แม่นทุกคนมันซูมเออระยะไกลบ่ได้น้องไม้ซื้อมากล้อง บ่ได้แบบตั้งซื้อกล้องมาซูม
โอเค
มาซูมอย่างอื่น ซูมแต่หน้าเจ้าของนี่ละ
ดูมันทำหน้าสิ <laughs> ดูมันทำหน้า <laughs> สภาพ
ก็สิแบบ เฮ้ยฮ้อนล่ะ เหือไหลขย้อยละบัดนี้ ฮ้อนบักคัก เหือไหลขย้อย เฮาก็ย่างมาไกลเติบอยู่เด้เนาะตั้งแต่สะพานพุ่นปะ โอ้หลาย น่าสิฮอดได้เป็น กิโลกิโลเลยเด้
Nope.
กิโลกิโล เฮาก็ย่างมาได้ระยะไกลเติบแล้ว
ว้าว
สั่งเฮาก็ยังสิไปต่ออีก <laughs> น้องใหม่เป็นคนลุยทุกคน เมื่อยสำใดก็อดทนเอาตัว แต่ว่าถ้ามีเป็นมีหมู่มีคู่มันย่างเล่นน้ำก็สิดีเนาะ ไปใส่กะ ไปใส่กะไปผู้เดียวกินข้าวกันเออโตอหย่างมากัดค่อย เออ หมดทุกคนหมดกัดเอ้ย โหมดอันนี้มันกัดคันดิมันมีปีกในมดอีหยังมันมีปีก บีบมัน บ่มีคำว่าปานีเลยเอ้ามันกัดข่อยก่อนเนาะโอ้ยย่างซื่อๆก็โดนอยู่หมดอันนี้กัดข่อย เดี๋ยวจังสิมันต้องล้างแค้นโดยเอาชีวิตมด <laughs> ฉันเป็นนางมันร้าย <laughs> โอ้ยดูละคร ดูละครเอ่อดูละครทอนสังกะสีหลายโพดทุกคน
What? What the fuck?
น้องไมเบิ่งอันยังก็ละคร ละครเอ่อสะท้อนสังกะสีหลายโพด ก็เลยอินกับบทหน่อยนึง บ่มีอีหยังดอก <laughs> โอ้ยมันกัดคอน้องค่อยอย่างเลย อันนี้อัน มาเบิ่งว่านี่มัน มันลงได้เหรอ อ๋อลงมาได้ทุกคน น่าจะลงได้เลย มีพูดนะ เฮ้ยมันลงได้ มันไม่มองลงทุกคนเฮาสิย่างไปเบิ่งบ่
ยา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 
เฮ้ยสิดีว่ะทุกคน นี่นี่นี่
ว้าว
มันไม่มองลงอ่ะมันลงน้ำโขงเลย ลงไปน้ำโขงเลยอ่ะเฮ้ย ป่ะป่ะป่ะทุกคนลุ้น
ชิบหายหมดแล้ว
โอ้ แต่ละคันไดสูงบักคักเลย ลงได้ปะ อะจัวอะจัว อะจัวอะจัว โอ้โอ้ เฮ้ย อิหยังเนี่ยไปผู้เดียว ผู้แซ่ผู้สาวอีหยังไปจังสิ บ่ย้านนี่ทุกคน อ่ามันเป็นหม่องลง โอ้ ก็มีคนลงอยู่ทุกคนบ่ย้านดอก มีอีหยังกะเบิ่งคอยแหน่เด้อทุกคน มันตกปลาเหรอ อ่าน้ำโขงทุกคนเดี๋ยวน้องไม้ลงเด้อก็มีคนอยู่ มีคนอะอันนี้ ตกปลาเหรอคะ <laughs> สวัสดีครับ อ๋อเขาตามที่จับปลา เหยียบได้ไหม อ่า เขามาหอดริมโขงแล้วทุกคน เอาใส่เอามาล้างหน้าเบิ่งดูจักหน่อย อืม โอ้โหน้ำเย็นคักบักคักเลย น้ำเย็นสบายบักคักเลย เฮ้ยบรรยากาศดีทุกคน
ว้าว
น้ำเย็นอะ น้ำเย็นสบายเลย นี่อันนี้น่าจะเป็นเหือเนาะเหือเขาแบบเอาไว้หาปงหาปลาใช้ชีวิต สมมติก็เป็นสาวลาวทุกคน นี่ บรรยากาศ บรรยากาศริมโขง เอาไปก่อน เอาไปก่อนให้ยังมีบุ่งหน้าต่อไปทุกคน เขาก็ได้ล้างหน้าล้างตาด้วยความสดชื่น เฮ้ยเด็กหน่อย วิ่ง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 ฮึบฮึบฮึบ เด็กหน่อย เดี๋ยวเราไปทางนี่ทุกคน <coughs> เออเจ็บอันเนี้ยตัวยุงมันกัดมันเป็นยุงตัวมดเหรอ มันไปกัดคอย อยู่ซื่อๆก็โดนกัด
อ่า เหม็นอีหลี เหงือกล้น ล้างแน่
ตอนนี้เราสิย่างเราสิย่างกลับแล้วค่ะย่างกลับโดยแบบ ลิ้นพันกัน เร่งร้อยแล้ว <coughs> นี่บอที่เขาสร้างเขานี่ยังเขาน่าจะเพิ่งเห็นใหม่ทุกคน ยังสร้างมาแล้วน้องไม่รู้ว่าเขาสร้างอิหยังนี่
Wow.
อุ้ยเขาเจอของดีเขาแล้วทุกคนหมากห้ำหมอย เฮ้ย เดี๋ยวน้องไม้สิพาย่างเข้าไป
พี่ฟังก่อน
หมากห้ำหมอย ภาษาบ้านน้องไม้เอิ้นหมากห้ำหมอย อุ้ย ลงได้ว่ามันเป็นลุมอ่ะ นี่
Wow.
สมัยเด็กๆน้องไม้มากบิ๊กเล็มนี่ มันได้ยินเสียงแป๊ก แป๊ก ปลอก แป๊ก นี่ทุกคน <coughs> มันกินได้เลยทุกคน แต่ว่าหมากมันต้องสุกก่อน นี่ อันนี้เป็นหมากแบบ นี่หมากอ่อนมันยังกินบ่ได้ยังบ่สุก ป๊อก เอ้ย ปลอกแป๊กปลอกแป๊กบิ๊กเล็มนี่ มันได้ยินเสียงแป๊ก แป๊ก ปลอก แป๊ก แป๊กนี่ทุกคน แต่ยังกินบ่ได้ยังบ่สุก มันมีหมากสุกน้ำเด้อทุกคน เดี๋ยวน้องไม้จะไปซิมเบิ่งเด้อว่ามันสิหวานบ่
พี่ฟังก่อน
อ่าลองได้ลองได้นี่หมากอันนี้อย่าไปเอ่ออย่าไปเข้าใกล้หลายทุกคนมันมีงูเด้แม่นหมากอันนี้มันจะอยู่ มันจะมีงู เฮ้ยบอกแล้วก็ย้านเว้ยอย่าว่าอย่าว่าอย่าว่าเศร้าเศร้าเศร้าหมากมันสุกเกินอันนี้หมากสุกมันจะเป็นสีเหลือง นี่มาข้างในมันเอาลูกเดียวพอย่าน <laughs> เฮ้ยมันจะมักจะมีงูอะถ้าหมากเออต้นอันนี้อยู่สายมันจะแบบมีงูมีงูทุกคนเอาไม้ยานงูตอด งูตอด งูชกอาภาษาไทยเอิ้นงูชกบ้านน้องไม่เอิ้นงูตอดนี่มามันถ้าสีเหลืองๆข้างในจะเป็นแบบนี้ อืม หวาน หวานหวานหอมๆอ่ะทุกคน
Wow.
มันกินได้เลยบ่ว่าจะเป็นอยู่ใส่ก็กินได้ ต้องเป็นพันธุ์อันนี้ทุกคนแต่ว่า ถ้าเป็นพันธุ์อื่นน้องไม้ก็บ่แนะนำเดี๋ยวพันธุ์อันนี้กินได้สี ถ้าลูกมันสุกก็จะเป็นสีม่วงๆถ้าหมากมันแก่แบบบ่สุกก็จะเป็นสีนั้นก็กินได้ทุกคน เพราะว่ามันจะออกแนวส้มๆน้อยนึงแม่น
Wow.
แต่หมากอ่อนมันจะบ่แซ่บบ่ได้บ่มีรสชาติจืด จืดชืดคือไข่อะ
ดูมันทำหน้าสิ <laughs> ดูมันทำหน้า
เอ้ยข่อยแซ่บอยู่เด้อย่าหาว่าบาปข่อยหลาข่อยก็เป็นคนข่อยจะสิก็แซ่บอยู่เด้
พูดอะไร พูดเข้าไมค์
ไอ้ใช่ไหม
ไม่มีที่
มา
โอ้ยกลัว กูกลัว
ทุกคนคลิปน้องไม้จบสำนี้นะคะให้พี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้น้องไม้ด้วยนะติดตามให้เราด้วยนะคะ หนูจะได้มีกำลังใจอ่ะ ไอ้ตะไอ้ตะเบ็ดคือฉัน เอ๊ พี่พี่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะเดี๋ยวเราเราติดตามคลิปใหม่คลิปใหม่มาชมน้ำกันเด้อ มื้อนี้พอสำนี้แล้วบ๊ายบายเด้อจ้า บาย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 
ว้าไอ้หนุ่มเอ็งคิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย
ทุกคน หลังจากที่เฮาวิ่งแล้วแล้ว เฮาก็มากิน แจ่วฮ้อน <laughs> บ่ผอมซาดนี้ใจมันไปผอมซาดใดทุกคน <laughs> นี่เมนูของเราก็เป็นตาแซ่บเลยทุกคนนี่ว้าวแจ่วฮ้อนทุกคนแจ่วฮ้อน โอ้ อันนี้เส้นจิปาด อันนี้เป็นสินงัวเด้อสินงัวหลาย สินงัวหลาย อันนี้ก็เอิ้นใบยะนางเฮาก็มีโปรตีนนำทุกคนป่านี่ กินหลายๆสิได้สลัดสลัด เพราะตอนนี้น้องไม้ปึกอยู่ <laughs>